บ่อ่อยบ่ได้มานำจ้า อุ้ยขายาวเด้อ ไปไว้แม่พอเฮ็ดปวกเลยฮู้
ได้ลูก
อืมมากับอีแม่พี่น้องมื้อนี้ สบายดีเด้อพี่น้องจ้ายินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสลอยเด้อพี่น้อง
สบายดีพี่น้อง มากับ
เข้าป่ามาหาเห็ดอีกแล้วมื้อนี้เนาะบ่าวอ้อยบ่ได้มา
เก็บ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 ่
นี พี่น้อง กำลังถือกรุ๊ปเนาะ
กำลังถือกู
งามมะลี เปลี่ยนบ่าวอ้อยมามื้อนี้ เพิ่นเมื่อยพี่น้องคนเขาแบกเขาเมื่อวานนี่
ไปกูมือกูมือได้
ไปคู่มือ กำลังพ่นเนาะ
ดีขาง ขางคน
จิ้มจิ้ม
เห็ดปวกก็ใหญ่เติบเลยเนาะ
เจ้าก็เอาขาเอาแข้งมาแน่แม่ เสียดายขามันยาวอยู่
เอองามเลยนะเลี้ยว
นี่นะ
งามเนาะ
หมูใหญ่ๆดีกว่าเนาะพี่น้อง เมื่อวานนี่เกือบบ่ได้พอแกง มันนี่ก็ยังบ่ยอมจ้าตะกี้สิบ่ไป อดใจบ่ได้ก็เลยมาอีก นี่
ห้าเป็นอีกได้
พูนผู้ดอกหนึ่ง
ห้าเป็นอีกได้
เก็บไหมแม่ อันนี้ตั้งอยู่นะดอกหนึ่ง อืมพอแล้วพี่น้อง เห็นสองดอก เห็ดปวก แม่มาหามึงดูแม่ เฮ็ดหยัง กำลังบาน หมูบ่ใหญ่บ่เนาะ อุ้ยบ่แม่พี่น้องมันยังพ่นบ่ทันพ่นเนาะ กำลังถือคูบจ้า นี่เจออีกแล้ว ออกยายไปพูพี่น้อง เอาเก็บไม่เก็บอืม
เจออีกแล้ว นี่ดอกหนึ่ง
อืม
มันไปมีทั่วที่ยังโบราณบันไดเนาะ
อืม แม่ได้เก็บเห็ดแล้วเด้อพี่น้อง อันนี้เขาเก็บเอง นี่ อันนี้เห็ดปวกข้าวดอพี่น้องรอบสุดท้ายแล้วจ้า คนก็หลายหลายเนาะมื้อนี้ จะไปสิได้ หลายกว่ากัน นี่เต็มกำพอดี
อืม
พอแต่เสียงคนพี่น้อง ช่องดอก
งาม
มาแล้วพี่น้องเบิ่งแน่นี้ช่องดอก นี่ออกยายไปเรื่อยๆตามนี้เงาเงาไม้ ว้าว มาเด้อมาเก็บเห็ดเสื้อดอกใหญ่เด้อนี่ได้ เนาะ ดอกสวยจังเลย นี่ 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 ดอกกำลังถือกรุ๊ปมันเน่านำก็มีพี่น้องบ่มีผู้ใดเห็น ช่องดอก นี่
เด้งสามดอกอ่ะ เฮ็ดสมุนไพรงามเลย เนาะ
เด่นดอกหนึ่งข้างกระตา
บ่ได้เห็นเลย
เห็นบ่ นี่ นี่หมูใหญ่เด้อพี่น้องมันออกใหญ่ไปตามเงาไม้อีกนะ อุ้ยนี่จ้า มาเลยเด้อไม่ปุไม่ปุ่งผมสิว่า <laughs> ปีที่แล้วนี่ลงเนาะ มาหาเห็ดหลาย
หมดงอนจริง
ถือผ้ากับบไดอยู่ปินเป็นลูกอ่อน
<laughs>
อ่อนกับบไดอ่อนเนาะพี่น้องบไดอยู่ นี่จะไปจ้า
นี่ นี่ก็ตีนยาวเนาะ งามเนาะ
นี่เก็บประทันใจพี่น้อง นี่จ้า
งามเฉย
ยันคนมา คนเต็มป่าอยู่เอ้า
นี่ก็
นี่
ร้อยร้อย
งามแท้
เป็นงามร้อย
งามแท้ละล่ะ อู้ดอกไง
งาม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 
อย่าพาเอานี่ ออกลามไปทางอีเม่ผู้พี่น้องหมูใหญ่อยู่ได้นี่ เออ
เออลอยมาบ่ได้เห็นน้องพ่นออกมาเลย
ดินทรายเด้อจ้า อีเม่แล้วบ่ได้เห็นเห็ดพี่น้อง มันบ่เห็นชั้นหนึ่งเนาะ ตาบ่ดีบ่เห็นได้เห็ดอันนี้นะ ออกใหญ่ไปหาอีแม่ผู้พี่น้อง จุ่มมายายโอ
จุ้ม้
ย
จุ้มจุ้ม
โอ้ยแม่ โอ้ยกำลังจุ่ม
อ้าว กำลังพ้น พี่
อืมเก็บเก็บนี่
พี่กับมี่ได้
ผู้ออกใหญ่ไปหอดผู้ มันใหญ่มาแต่บอลเอาเห็นผู้แล้ว
เออ
นี่ไงได้งัดขึ้นแล้วนี่ ขามันไปยาวอีกเลย
งามมาลีเลย อืม
อืม เห็ดเนาะพ่อเบิด เก็บเก็บ อืม
ว่าดอกมันคือใหญ่งามแท้เลย
โอ้ยมาเอาเก็บ มันก็เก็บน้ำแน่โอ้ยพี่น้อง <laughs> ดีใจได้
อืม งาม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 
เด้แจ้งออกขบขวบพี่น้องบริยากเนาะ นี่ อืม นี่พี่น้องหมูใหม่เด้อนี่เด้อ บอลสลอยเก็บเมื่อวานนี่แหละแต่ว่ายังเหลืออยู่เนาะ
เดี๋ยวเขาจะเก็บเขาจะไปก่อนเลย
นี่ มาเก็บมาเก็บพี่ คนมาพี่น้อง คนมาตอนเนี้ย เก็บแม่เก็บ แม่อยู่พูนพี่น้อง อย่าปากแม่อย่าปาก คนหลายพี่น้องมานี่ เสียงแตกชุดๆ เจ้ารอมาทางใด อืม เออ เออ ได้อยู่เด้ซะ
ลูกลูกควรเห็นเห็นกันนี่นี่ก็ยังบ่ได้เห็นพ่อแม่ก็ได้
เบิ่งแน่พี่น้อง อุ้ยพอแล้วพี่น้องแม่มาแล้วแม่ เงียบเงียบพี่น้องไปเก็บนั่นเขาเจ้าแล่นมาเก็บนำเบิ่งในเฮ็ดพี่
มีหลาย
คนหลายมื้อนี้เนาะ
ไม่ปวดเลย
มันพวกบ่ เดี๋ยว เดี๋ยวเก็บก่อนนี่ โอ้ย จะปากเขาชิมา เพียนนั่นเขาก็แล่นมาคนหลายมื้อนี้
เดี๋ยว
มาเลยเด้อพี่น้อง ผู้ขายาวยาว ดอกสวยจังเลย
งาม
ถอดขึ้น งัดขึ้นเด้อ ขามันยาวจ้ะ งัดขึ้นอืมสะใจบ่แม่มื้อนี้
สะใจ
เออมาเก็บเห็ดกับแม่รวยเด้อพี่น้อง พอดีเก็บม่วนซ้ำนี่ ถือกรุ๊ปจ้ะอืมนี่ ชื่นใจแม่ว่ะ
นี่
มันออกใหญ่เนาะหามอีกด้วย
มันจะมีถั่วบนเลยทอยแถวนี่นะ
ใช่ อืมดอกงามจ้า ดอกใหญ่อุ้ยงามดิ
นี่เดี๋ยว
อืม หมดลีดลายด้วยแม่อื
บ่เก็บไว้นะยันมัวพอพอแห้งเลย
ม มันหักก็ออกพี่น้อง เห็ดมันออกหลายเนาะเห็นผู้ใดไปก็ได้เด้ มันออกไปเรื่อยๆพี่น้องเห็ดอันนี้นะ โอ้ยอีแม่ก็ได้ เอิ้นเพิ่นสิมา ปาด หมูใหญ่พี่น้อง พูน แม่ แม่ โอ้ย เก็บแล้วเด้อ นี่ มาหลายคนอยู่พี่น้องแต่เข้าป่าแล้วก็ ไปทางไผทางมัน สลอยก็มากับอีแม่ บ่มีไผมาเห็นมัน มันอยากสูงแล้วจ้า เฮ็ดอันนี้คานบ่ยาว บ่อนงามกระดอกยาว
ไม่ลามทางไหนเลยยะของเรา
อุ้ย
ในป่านี่
เก็บเก็บพุ่นไปเก็บทางหน้าครับผม หลังอยากแดงแล้วพี่น้องเอ้ยมีไผเห็น ไปทางหน้าครับพุ่น
พูดว่าพูดท้องนะเฮ็ดพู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 ด
มาแล้วเก็บเก็บ จะมีคนมา แล้วเอิ้นบ่จากมาเห็นดอกเดียวก็งุ่มสะอยู่แม่ เอิ้นแม่แม่เก็บดอกหนึ่งแล้ว สมใจบ่แม่
มอง
ฮะ
มันสิแต่มีดอกบ่ใหญ่ปานใด
ม่วนบ่ เราก็บ่แล่น้ำก้นไผได้ดอกพี่น้องแล่น้ำก้นลูก นี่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  โอ้ย ม่วนเด้ คนก็สิได้พ่อหมู่ใหญ่น้ำเขาพี่น้องเอ้ย เมื่อวานก็เกือบบ่พอแกง โศกไผมันมันได้ โอ้ยดอกลังมันอยากแดงแล้วแม่
คน คนพุ่นตกนี่เอาบ่ได้ซ้ำเฮ็ด
นั่ง มันดอกดำเนาะ
คนตก มัน
เบิ่งแน่ ได้มาเพาะเห็ดปวกเถาพี่น้องเอ้ย เอาเบิดจ้ะ
เขาหนึ่งเอาเบิด
เฮงยันบ่ได้เห็ด บานแต่ว่ามันยังแข็งอยู่ เสียดายคนบ่มาเห็นวานนี่เนาะ
มันก็อยากไปจังซี่ อ้าถูทั่วที่
เก็บเก็บแม่
ดอกหมอยอม
เป็นย่อมเป็นย่อม อืม อืมนี่ มันสิเห็นบ่มันยังบ่ได้ผลซ้ำ เฮ็ดพี่เบื่อ มันออกไปเรื่อยๆมึงนี่ ป้าดโธ่ พุ่น พ่ออีกแล้วจ้า แม่ก็เลาะไปทางผู้ ไปทางไปทางมัน ทางนี้ยังดอกงามอยู่ทางนั้นเลย ดอกอ่ะแม่ แม่จ้า แม่จ้าแม่จ้าก็บ่ได้ยิน มีรวย แม่แล้วบ่ได้ยินเลยใช่ไหม โอ้ยหมุนซะ พุจ้า ออกไปตามโพ้นนี่ สมใจสลอยอยากมาอยู่พี่น้อง มันดอกบ่ใหญ่ไหมมันเก็บจนเมื่อย มึงแน่ เห็นโอ้ยหมดอันน่ะ โอ้ยพี่น้องเอ้ย หมดลิ้นตอดหมดลิ้นครบออกออกในหูหมดลิ้น เฮ็ดก็อยากเอา ดอกหนึ่ง บ่
มันออกไปเรื่อยๆเห็ด
คลิปนี้ก็เบิ่งยาวๆไปเลยเด้อพี่น้อง ดอกดำคือหลืออยู่เจ้าเจ้าบ่เห็นดอกแม่ เนี่ย แม่แล้วบ่เห็นเห็ดมันดอกดำพี่น้อง
มันบ่เห็นดอกบานไม่ได้หาเห็ด
เบิ่งนี่ ห้ามบ่ได้ขี้อ่ะนะ จ้าเอ๋อืมแม่
แม่เข้ามาแล้วแถวนี้นั่น
แม่นบ่
สลับไปหาล้ำเด้อหมองกูหานะบ่เห็นได้
เบิ่งเบิ่งสลามนี่
เลี้ยวบ่งเบิดแล้วแถวนี้มันบ่เห็น
เก็บแม่ จับปาก จะมีบ่เสียงคนมาน่ะ เสียงคนมา ยินเสียงอุ้มมา เก็บเห็ดตาน่ะเสือขาแต่เห็ดพี่น้องเอ้ย แม่ คนมา ไวไวไว
คนมาบ่มา
ไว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  คนมาไวจะดอกงามๆไหม
กูหาเบิ่งเบิดเลยแถวนั้นเป็นหัวฮักเห็นอยู่ทางกูเข้ามา
แม่แล้วเหยียบเพชรพี่น้องเอ้ย ดูนี่แล้ว
เห็นอยู่ในรังกูเหยียบหัวหัก
นี่เห็ดนั่นแม่ เห็นไหม
ใช่โอ้ยไปสิไปเห็นเนาะ โอ้ย โตลงมาจนหัวหักเหยียบเพชรจนมุ่นหมดแล้วแถวนั้น เดี๋ยวจองอันนี้ยังบ่เห็นเลยนี่
เก็บเก็บ
ใช่
เห็นอยู่บ่ <laughs> จีบยังใช่ใช่ มันดำ
โอ้ยเห็ดดำในแหละจ้ะพวก
นี่เด็ดดอกหนึ่ง ไปจังเลย
แม่หาเบิดแล้วแถว ขึ้นจนหัวหักนี่กระลำลง คันบ้านอันนี้เห็นอยู่หรอกคันจุมาแล้วชาติ อืม
หมูใหญ่อันนี้ก็แม่นดอกอันนั้นเนาะเนาะ ใช่ละแต่เป็นเห็ดปวกน้อยพี่น้องเก็บจนเมื่อยเลย นี่
เห็ดปวกน้อยก็งามพอเก็บเลยเนาะ ฝนบ่ได้หำ มันบ่ได้เปียกเลยชื่น
ออกแต่นำคุยหมดลีนี่นะ
อืมไม่ใช่คือกันเนาะ หมดลิ้นจะมานำเอานำเอาที่
เก็บนะหันเขาก็ เอามาเก็บนำพี่น้องเขาก็เลยปบ มันเป็นลำเก่าเขานะหันเนาะแม่เนาะ เบิ่ละ พี่น้อง ป๊าดหมูใหญ่บ่แม่ จะเบิ่งแน่นี่ห้างกระบะนี่ ผู้ ดอกขาวได้นี่นะแม่ โทรหา นั่นก็บ่มีสัญญาณ จะเป็นดอกใหญ่ ขาก็ยาวยาวเนาะ
ยิบไปเล่นเลย โคตรแหมมันยิบไปได้ก่อน มันหมุน
มันเป็นเอ็นไดอุ้ยงามอะไรสำเร็จปวกกลางเลย บ่ได้มันงามมันกระดอกใหญ่เนาะ เกดว่าป่านาซื่อๆได้มันจึงอันนั้น เอามือถอดเอายังง่ายกว่าพี่น้อง ไปส่วนอำมาลามื้อนี้เราบ่มาพี่น้อง ไปปลุกนาง ป้า คอยมาพ่อไข่เฮละโงก เต็มหัวโพนจ้า นี่ สอง สามสี่เว้ยหอยกิน อยู่ข้างนั้นก็มี ใช่เลย นี่ โอ้ออกในหัวโพน เฮละโงกขาว ลายดอกหอยกิน ผู้ขางนะก็มีแม่
นี่เสียใครนี่เห็นอยู่
เป็นเป็นเชือก
เอ้ยจะบุยจะบุยเอี่ย
อืม เห็ดละโงกขาวในดอกนี่ เขาลงขาวบ่แบบปาดมึงดูแหละเนี่ย ฮะ
เบิ้งปาดเบิ้ง
แม่นบ่ให้ลงกิน
อืม
แม่นบ่
อืมเนี่ย
เขาเมื่อปลาเบิดไปจากพี่น้องเอ้ยสวยเลย ยังงามอยู่ อ้าว
ว้าว
งามแท้
งามแท้ คือสีงามแท้
เก็บผู้เดียวคือเก่าพี่น้อง แม่แล้วก็เก็บของเรา
หมดงามพี่เลย
ดอกมันขาวเนาะ
เอองามที่คนงาม
ว่าเลาะเมื่ออะไรได้นี่
เลาะเมื่อมาเจอเฮ็ดพี่น้องเอ้ย
ใครอยู่เลาะเมื่อยังเจอ
หมดงาม
หมดงามใครอยู่บ่แม่นหมดเล่น
หมดงามมันอันตรายเนี่ย
ยุงกินเบิ่ง เบิ่งกระต้าคอยปีหน้าได้ออกกระต้าไม่แท้กระต้ามุ่น ไปโยนกระตาขาด
ตีนก็ได้เฮ็ดใช่ไหมแม่นะเฮ็ดใส่
แม่นบ่
งามกล้วยแล้วเขาเฮ็ด ตาก็เป็นเรื่องประโยชน์กลาง
หอมหอม สดชื่น ขายาวยาว ได้ใส่เบิกดอก จับมาด้วยแม่ขายาวๆนี่
ป่าด
เบิ้ง
ช่างมาขายาวใช่
มาได้ในหัวโพนน่ะเดี๋ยวบอจะเห็นนะ <laughs> ความสุข หาเฮ็ดแต่กันมาอ่างกันพอได้หลาย
ความสุขมันไปหาเห็ด
อยากก็บ่ปันได้ดอก
อืม มันม่วนเด้อยากไป
เก็บ โอ้ยใส่เห็ดมาเบิ่งดู เมื่อละจ้า ปองลง
โอ้
นี่
ยเห็ดกะ
เพิ่นผู้ถือกระต่ายใหญ่ อันนี้เห็ดไม่รวยถือห่อเข่าวมานำ โอ้ยมีแต่สลาม
อิสลามเดินดง
มานอยู่เด้ อันนี้ของสาวลอยพี่น้อง นี่ ทั้งลุ่มนะมีแต่ดอกงามทั้งต้นจนหลังแดง
ตั้งลุมนะเขาเก็บดอกจุ่มดิ
เฮ็ดละโงก
ตั้งเทิงเจ้าเจอหมูเท้า
ก็ถือว่ามานได้เนาะ พ่อคนหลายพี่น้องเขาจะมาเก็บน้ำหมูหนึ่ง ก็เลยปบปลาเขาเจ้า นี่แหละซองไม่รู้เขา มานเยอะพี่น้อง เนาะ ถ้าไม่โฮมกันก็เต็มกระต้าหนึ่งนั่นละ ม่วนบ่แม่
ม่วนอยู่
ครั้งแรกบ่ แต่ก็เราไปบ่ได้เราบ่อยากไป มื้อนี้เรามานเด้อพี่น้อง
ไป
คลิปนี้ก็สิขอเก็บภาพบรรยากาศไว้ซ้ำนี้เด้อพ้อกันคลิปหน้าเนาะเป็นกำลังใจเบิ่งคลิปให้สาวลอยนำเด้อพี่น้อง สบายดี
สบายดี
ไปเบิ่งของเบาหมีกับเขาสวรรค์เนาะ
ลาไปจักเนาะ
ถ้าไปเบิ่งกระตาเขา